ดูก่อนมานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตได้ จากพุทธพจน์นี้สามารถสรุปได้ว่าสิ่งที่ทำให้สัตว์โลกทั้งหลายมีความแตกต่างกัน คือกรรมที่แต่ละคนได้กระทำไว้ และในพุทธพจน์นี้ยังมีถ้อยคำที่มีนัยสำคัญที่น่าสนใจอยู่หลายคำ ซึ่งก็จะขอนำมาขยายความเพิ่มเติม เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น การเป็นทายาทแห่งกรรม หมายความว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรม สิ่งของอย่างอื่น เช่น เงิน ทอง ทรัพย์สมบัติภายนอก เราเพียงอาศัยใช้ชั่วคราว เมื่อตายแล้ว ทรัพย์นั้นหาได้ติดตัวไปด้วยไม่ มีแต่กรรมดีและกรรมชั่วเท่านั้น ที่จะติดอยู่ในจิตหรือวิญญาณ ตามไปทุกหนทุกแห่งทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะไปเกิดเป็นอะไรก็ตาม สมบัติของเราก็คือกรรมดีกรรมชั่วที่เราเป็นผู้กระทำ หาใช่ทรัพย์สมบัติภายนอกไม่ มรดกทรัพย์สินเงินทองที่พ่อแม่พี่น้องมอบให้เป็นของที่ไม่แน่นอน แต่กรรมที่เราได้ทำเอาไว้ เราจะต้องได้รับอย่างแน่นอน จะมอบให้คนอื่นก็ไม่ได้ เช่น คนที่ประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บสาหัส นอนทุกข์ทรมานอยู่บนเตียง ญาติพี่น้องมาเยี่ยมก็ได้แต่เพียงนั่งดู ไม่สามารถแบ่งเบาความเจ็บปวดนั้นได้ มีกรรมเป็นกำเนิด หมายความว่า คนเราเกิดมาเพราะยังมีกรรมอยู่ คือยังมีกิเลส มีกรรมแล้วก็มีวิบากกรรมอยู่ กรรมที่เราทำไว้ที่ติดอยู่ในจิต จะเป็นตัวกำหนดให้ไปเกิดในที่ต่างๆ ตามความเหมาะสมแก่กรรม วิญญาณย่อมปฏิสนธิในที่ที่เหมาะสมแก่กรรมของตน คนไม่มีกรรมแล้ว เช่นพระอรหันต์ย่อมไม่เกิดอีก บิดามารดาเป็นเพียงที่อาศัยเกิดของบุคคลผู้ยังมีกรรมอยู่ บางคนก็เคยเป็นบิดามารดากันมาหลายชาติแล้ว บางคนอุปนิสัยไม่เหมือนบิดามารดา อุปนิสัยของคนแสดงถึงผลรวมแห่งกรรมของตนที่เคยสั่งสมไว้ ในแต่ละรายที่ลูกมีอุปนิสัยคล้ายคลึงบิดามารดา แสดงว่าเขาได้รับการอบรมสั่งสมกรรมที่ใกล้เคียงกับบิดามารดา บิดามารดาที่ดี ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อบุตรธิดาอย่างจะนับจะประมาณไม่ได้ เพราะได้ทุ่มเทความรักความปรารถนาดี และก็ความเสียสละให้แก่ลูกอย่างที่ยากจะหาใครเสมอเหมือนได้ แต่บิดามารดาก็ไม่สามารถจะอบรมให้ลูกดีได้ทุกคน ลูกคนใดมีอุปนิสัยดีติดตัวมา เขาย่อมไม่เอาอย่างการกระทำที่ไม่ดีของพ่อแม่ เพราะขัดกับอุปนิสัยของเขา และในไม่ช้า เขาก็จะต้องปลีกตัวไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมแก่เขาจนได้ นี่แหละกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ หมายความว่าพี่น้องโดยสายโลหิตของเราอาจช่วยเราได้บ้าง ช่วยไม่ได้บ้าง เป็นมิตรบ้าง เป็นศัตรูกันบ้าง ช่วยเหลือกันบ้าง เบียดเบียนกันบ้าง เมื่อเติบโตขึ้นมาต่างก็แยกย้ายกันไป บางรายอยู่ห่างกันคนละประเทศ คนละทวีปก็มี มีความเดือดร้อนเกิดขึ้นก็อาจจะช่วยเหลือกันไม่ทัน ถ้าช่วยเหลือทันก็ช่วยได้เฉพาะในวิสัยของเขาเท่านั้น พ้นวิสัยแล้วเขาก็ช่วยไม่ได้ เป็นพี่น้องกันแท้ๆ เมื่อถึงเวลาเรียนหนังสือ ถึงเวลาจะสอบไล่ จะสอบแทนกันก็ไม่ได้ พี่ฉลาดน้องโง่ พี่โง่น้องฉลาดไม่แน่นอน แต่พวกพ้องเผ่าพันธุ์ที่อยู่กับเราตลอดเวลา คอยคุ้มครองรักษาเราอยู่ตลอดเวลาทั้งหลับและตื่น คอยช่วยเหลือให้เราเจริญรุ่งเรืองจริงๆ หรือทำให้เราตกต่ำย่ำแย่ ก็คือกรรมที่เราทำ บางคนญาติพี่น้องไม่ดี แต่ตัวเขาเป็นคนดี บางคนญาติพี่น้องเผ่าพันธุ์ดี ตระกูลดี แต่ตัวเขากลับตกต่ำจนเข้ากับพี่น้องไม่ได้ก็มี ทั้งนี้เพราะพี่น้องเผ่าพันธุ์ของเขาจริงๆ ก็คือกรรมของเขาเอง ซึ่งจะต้องส่งผลให้เขาประสบในสิ่งที่ดีหรือไม่ดี มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย หมายความว่าที่พึ่งอย่างอื่นที่จะทำให้คนพักพิงได้ก็เพียงชั่วคราว พ่อแม่เต็มใจให้เราพึ่งก็เฉพาะเมื่อเราอยู่ในปฐมวัย พอเป็นผู้ใหญ่แล้ว หากยังพึ่งท่านอยู่อีก ท่านอาจจะยินดีหรือบางท่านก็อาจจะไม่ยินดี และอาจจะยังโดนดูหมิ่นจากบุคคลอื่นที่ทราบเรื่อง หรือแม้แต่จะพึ่งญาติพี่น้องเพื่อนพ้องก็ได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราว พึ่งเขาบ่อยนักก็จะก่อให้เกิดความรำคาญ และอาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลืออีกต่อไป แต่กรรมดีที่เราทำนั้นจะเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต แม้ละโลกแล้วก็ยังเป็นที่พึ่งได้ และก็จะเป็นที่พึ่งตลอดไปทุกภพทุกชาติ จากถ้อยคำดังกล่าวที่นำเสนอมาแล้วทั้งหมดนี้ จะเห็นได้ว่าแต่ละคำนั้นมีความหมายในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเน้นย้ำให้เห็นความสำคัญว่า กรรมนั้นเป็นพื้นฐาน เป็นรากเหง้าที่ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความแตกต่างกันอย่างแท้จริง พระพุทธองค์ทรงขยายความเพิ่มเติมถึงลักษณะการกระทำที่ส่งผลให้สัตว์โลกแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น กรรมคู่ที่หนึ่ง คนที่เกิดมามีอายุสั้น เพราะเป็นคนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เป็นคนเหี้ยมโหด มีมือเปื้อนเลือด หมกมุ่นในการประหัตประหาร ไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์ เมื่อคนนั้นตายไปก็จะต้องไปตกนรก หากไม่ตกนรก เกิดเป็นมนุษย์ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีอายุสั้น ส่วนคนที่เกิดมามีอายุยืน เพราะเป็นผู้ที่เว้นจากการฆ่าสัตว์ การเบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่น มีความละอายในการทำบาป มีความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์ เมื่อคนคนนั้นตายไปก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ หากไม่ตกนรกเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นผู้ที่มีอายุยืน กรรมคู่ที่สองคนที่เกิดมาเป็นผู้ที่มีโรคมากเพราะเป็นผู้ที่มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือก้อนดินท่อนไม้หรืออาวุธเมื่อตายไปจะต้องไปตกนรกหากไม่ตกนรกเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้ที่มีโรคมาก ส่วนคนที่มีโรคน้อยเพราะเป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือก้อนหินท่อนไม้หรืออาวุธเมื่อเขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หากไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นผู้ที่มีโรคน้อย กรรมคู่ที่สามคนที่เกิดมามีผิวพรรณทรามเพราะเป็นคนมักโกรธมากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจโกรธเคืองพยาบาทมาดร้ายทำความโกรธความร้ายและก็ความขึงเครียดให้ปรากฏเมื่อคนนั้นตายไปย่อมเข้าถึงนรกหากไม่เกิดในนรกมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้ที่มีผิวพรรณทราม ส่วนคนที่เกิดมามีผิวพรรณน่าเลื่อมใสเพราะเป็นคนไม่มักโกรธไม่มากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดใจไม่โกรธเคืองไม่พยาบาทไม่มาดร้ายไม่ทำความโกรธความร้ายและก็ความขึงเครียดให้ปรากฏ เมื่อคนคนนั้นตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หากไม่ไปสุคติโลกสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้ที่มีผิวพรรณน่าเลื่อมใส คู่กรรมคู่ที่สี่ คนที่เกิดมามีศักดาน้อยเพราะเป็นผู้ที่มีใจริษยาย่อมริษยามุ่งร้ายผูกใจอิจฉาในลาภสักการะ ความเคารพความนับถือการไหว้และก็การบูชาของคนอื่น เมื่อคนคนนั้นตายไปย่อมเข้าถึงนรกหากไม่เกิดในนรกมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้ที่มีศักดาน้อย ส่วนคนที่เกิดมามีศักดามากเพราะเป็นผู้ที่มีใจไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะความเคารพความนบไหว้การไหว้การบูชาของคนอื่น เมื่อคนนั้นตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หากไม่ไปสุคติโลกสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้ที่มีศักดามาก กรรมคู่ที่ห้าคนที่เกิดมายากจนมีทรัพย์น้อยเพราะเป็นผู้ไม่ให้ทานไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อาศัยเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เมื่อคนคนนั้นตายไปย่อมเข้าถึงนรกหากไม่เกิดในนรกมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นคนที่ยากจนมีทรัพย์น้อย ส่วนคนที่เกิดมามีทรัพย์มากให้ข้าวให้น้ำให้ผ้าให้ยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์เมื่อคนนั้นตายไปก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หากไม่ไปสู่สุคติโลกสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นคนที่ร่ำรวยมีทรัพย์มาก กรรมคู่ที่ 6 คนที่เกิดมาในตระกูลต่ำเพราะเป็นคนกระด้างเย่อหยิ่งไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับไม่ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางไม่สักการะคนที่ควรสักการะ ไม่เคารพคนที่ควรเคารพไม่นับถือคนที่ควรนับถือไม่บูชาคนที่ควรบูชา เมื่อคนคนนั้นตายไปย่อมเข้าถึงนรกหากไม่เกิดในนรกมาเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นผู้ที่เกิดในตระกูลต่ำส่วนคนที่เกิดในตระกูลสูงเพราะเป็นคนที่ไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่งอัธยาศัยอ่อนน้อมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ลุกรับคนที่ควรลุกรับให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางสักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพนับถือคนที่ควรนับถือบูชาคนที่ควรบูชาเมื่อคนนั้นตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ หากไม่ไปสู่สุคติในโลกสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้ที่เกิดในตระกูลสูง กรรมคู่ที่ 7 คนที่เกิดมามีปัญญาทรามเพราะเป็นผู้ไม่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำแล้วย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เมื่อคนคนนั้นตายไปย่อมเข้าถึงนรกหากไม่เกิดในนรกมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้ที่มีปัญญาทราม ส่วนคนที่เกิดมามีปัญญามากเพราะเป็นผู้ที่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่า อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนานเมื่อคนนั้นตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หากไม่ไปสุคติโลกสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้ที่มีปัญญามาก จากหัวข้อดังกล่าวสามารถสรุปได้ว่า กรรมที่สัตว์โลกทั้งหลายได้กระทำแล้วดังที่พระพุทธองค์ทรงยกขึ้นมาแสดงผู้กระทำย่อมได้รับผลแห่งการกระทำนั้นแน่นอนและลักษณะกรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกตัวอย่างมาแสดงเป็นการส่งผลของกรรมหลักที่ส่งผลให้เห็นได้ชัดเจนและก็เป็นเพียงบางส่วนของการกระทำที่ทำให้สัตว์โลกทั้งหลายมีความแตกต่างกัน หากแต่ยังมีการกระทำอีกหลายรูปแบบ ทั้งทางกายวาจาใจที่สัตว์โลกทั้งหลายกระทำแล้ว มีผลให้เกิดความแตกต่างกันในลักษณะอื่นๆ เพราะการกระทำทุกอย่างมีส่วนในการปรับปรุงธาตุให้มีความแตกต่างกัน ดังเช่นลักษณะของมหาบุรุษ 32 ประการ อันเป็นลักษณะกายที่สมบูรณ์ที่สุดของมนุษย์ที่เกิดขึ้นจากกุศลกรรมที่สั่งสมมาตลอดการสร้างบารมี หรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมที่เราได้ประสบอยู่นั้น ก็เกิดขึ้นจากอำนาจแห่งกรรมที่เราได้กระทำทั้งสิ้น ดังพุทธพจน์ที่กล่าวเอาไว้แล้วข้างต้นนั่นเอง